จิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ
ที่อนุสรณ์ผู้เสียสละจังหวัดตากอำเภอแม่สอด พันเอกประสานเห็นประเสริฐ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 โดยมีหลายหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้อาทิ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 กำนันผู้ใหญ่บ้าน กู้ชีพกู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ นักศึกษาและประชาชนจิตอาสาพระราชทานกว่า 200 คน โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบอนุสรณ์ผู้เสียสละ เพื่อให้เกิดความสวยงามสะอาดตา ซึ่งอนุสรณ์ผู้เสียสละเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่ที่ประชาชนใช้ออกกำลังกายเป็นประจำ และเป็นจุดแรกก่อนที่จะเดินทางเข้าอำเภอแม่สอด โดยทุกภาคส่วนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างทำงานกันอย่างเต็มกำลัง เพื่อให้อนุสรณ์ผู้เสียสละเกิดความสวยงามและเป็นสวนสาธารณะ เพื่อพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดทุกคน